สั่งในส่วนของน้ำยา ล้างลิ้นปีกผีเสื้อมานะครับแล้วก็มีส่วนของ Contact Cleaner มานะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้จำเป็นนะครับหลายๆท่านยังคงใช้โซแนกนะซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดนะครับถามว่า เป็นอะไรที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นแหละแต่ว่าผมมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะปัจจุบันนี้เรามี Contact Cleaner นะครับผมมีน้ำยาล้างลิ้นปีกผีเสื้อมาให้หมดแล้วนะครับ ตอนแรกอ่ะผมก็เรียนตามตรงว่าผมก็ไม่ได้เปิดใจนะครับผมก็ยังคงเป็นคนรุ่นเก่าที่ใช้น้ำมันเบนซินในการล้างลิ้นปีกผีเสื้ออยู่นะครับแต่ว่าพอมาลองใช้แล้วอะครับผมรู้สึกว่ามันง่ายแล้วมันไม่ต้องรื้อเยอะนะครับคือมันสามารถล้างคารถได้เลยนะครับพอสะอาดปุ๊บเขาก็จะระเหยไปนะครับเต็มที่ก็ใช้ผ้าเช็ดหน่อยเดียวนะครับผมอ่ะนี่ โอเคนะครับแต่จริงแบรนด์ที่ผมใช้ก่อนนี่ผมใช้แบรนด์นี้นะครับผมอันนี้ผมก็เลยลองสั่งแบรนด์อื่นเข้ามาเปรียบเทียบดูด้วยนะครับ ทีนี้บทสรุปนะครับผมต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มพวกนี้ครับผมเขาออกแบบมาเพื่อช่วยในการทำงานของเราให้ง่ายขึ้นนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่อยากรื้อลิ้นออกมาล้างกันด้านนอกนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าอยากจะให้ล้างให้สะอาดแบบปิ๊งๆนะครับยังไงควรรื้อออกมานะครับแต่ทีนี้ในการสาธิตวิดีโอเนี่ยครับผมพยายามแสดงว่าโอเคถ้าเป็นมือใหม่ลิ้นคารถอยู่นะครับเราก็สามารถทำความสะอาดได้ด้วยผลิตภัณฑ์นี้นะครับจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าเราใช้ในส่วนของน้ำมันเบนซินมาล้างนะครับผมอันนี้ก็คือทุ่นแรงไปได้เยอะนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองนะครับพอดีผมไม่มีนายแบบแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น 500 ml นะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตยกยอดไว้คราวหน้านะครับเพียงแต่ว่าตอนที่สั่งมาเนี่ยสองร้านนี้เขามาพร้อมกันนะครับมาพร้อมกันนะครับผมก็ให้ลำดับคะแนนตามนี้นะครับอันนี้ผมให้9เต็ม10นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ประจำนะครับผมอันนี้ให้8เต็ม10นะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะนะครับมันจะมีปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือแต่ละคันเนี่ยเลอะมากน้อยไม่เท่ากันด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าลองจิ้มโค้ดดูแล้วกันว่าโอเคณวันที่ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อครับร้านไหนที่เข้าร่วมโค้ดคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วกันนะครับถามว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับค่าเฉลี่ยคือคันละกระป๋องเหมือนกันนะครับหรือถ้าเลอะน้อยก็ กระป๋องละ2คันก็เพียงพอนะครับผมก็ลองดูนะครับเดี๋ยวนี้การล้างลิ้นเนี่ยถ้าคุณพอมีเครื่องมือครับคุณสามารถทำเองได้แล้วนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะไม่ต้องไปเสียค่าล้างนะครับบางทีบางคันเนี่ยรื้อยากๆอ่ะอย่าง Toyota Wish อย่างเงี้ยครับหรือ Camry อย่างเงี้ยบางคันเนี่ยก็ค่าแรงก็ไม่ถูกนะครับผมก็มี 800 1,000เนาะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับถ้าท่านใดดูผ่านมือถือนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้ด้านซ้ายล่างนะครับถ้าท่านใดดูผ่านทีวีอยู่ตรงขวาด้านกลางนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ